ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ชื่อเสียงโด่งดัง วังปลาคางคก ซูผิงติดตามฉานกงกลับไปที่วิหารใหญ่ที่เขาใช้ในการฝึกฝนก่อนหน้านี้ ยินดีด้วยตอนนี้เจ้าเป็นบุตรแห่งเต๋าแล้วตราประจำตัวของเจ้าจะถูกสร้างขึ้นและมอบให้เจ้าในไม่ช้า ภายในตรานั้นมีสามค่ายกลดั้งเดิมที่จะช่วยให้เจ้าสามารถต่อต้านการโจมตีของจักรพรรดิเทพได้นั่นรวมถึงการซ่อนรัศมีพลังของเจ้าหรือแม้แต่เคลื่อนย้ายข้ามความว่างเปล่าเพื่อหลบหนีทั้งหมดนี้ล้วนเป็นความสามารถระดับจักรพรรดิเทพทั้งสิ้น ฉานกงหัวเราะและเสริมว่าตราประจำตัวจะทำให้เจ้าปลอดภัยอย่างสมบูรณ์เว้นแต่เจ้าจะเจอกับจักรพรรดิเทพที่เต็มไปด้วยเล่ห์กล ซูผิงรู้สึกประหลาดใจไม่คิดว่าตรานั้นจะมีพลังมหาศาลขนาดนี้ตำแหน่งบุตรแห่งเต๋านั้นไม่ธรรมดาจริงๆทรัพยากรจะถูกส่งมอบให้เจ้าหลังจากที่ได้รับเหรียญตราแล้วมันคงเพียงพอที่จะทำให้เจ้ากลายเป็นเทพอมตะได้หลังจากนั้นเจ้าจะสามารถเลือกทักษะลับของเทพโบราณทั้งสามได้อย่างอิสระฉานกงกล่าว ซูผิงตกใจกับคำพูดสุดท้ายมีเทพโบราณถึงสามคนในสถาบันวิถีสวรรค์ ไม่น่าแปลกใจเลยที่สถาบันของเขาแทบจะยืนอยู่ในจุดสูงสุดของมหาอำนาจในดินแดนเทพอาเคียน ข้าจะแนะนำให้เจ้ารู้จักผู้อาวุโสทุกคนและสาขาความเชี่ยวชาญของพวกเขาเจ้าอาจขอความช่วยเหลือจากพวกเขาได้ในอนาคตหากเจ้ามีคำถามใดๆโดยทั่วไปแล้วพวกเขายินดีที่จะช่วยเหลือเจ้าตราบใดที่พวกเขาไม่ได้กำลังฝึกฝนอย่างสันโดษฉานกงกล่าว ซูผิงพยักหน้า ฉานกงยกนิ้วขึ้นและส่งข้อมูลจำนวนมากเข้าไปในหัวของซูผิง ซูผิงใช้เวลาสักครู่เพื่อทำความเข้าใจข้อมูลและความตกตะลึงของเขายิ่งเพิ่มมากขึ้นมีผู้อาวุโสระดับจักรพรรดิเทพ ยี่สิบสาม คนในสถาบันวิถีสวรรค์ พวกเขาส่วนใหญ่มีความเชี่ยวชาญในการโจมตีและสังหารแต่พวกเขาก็เชี่ยวชาญในทักษะด้านอื่นๆด้วยบางคนเป็นนักฆ่าที่ยอดเยี่ยมในขณะที่บางคนชื่นชอบการต่อสู้ซึ่งซึ่งหน้าทักษะของพวกเขาแตกต่างกันมากนอกจากนี้ยังมีผู้อาวุโสที่เชี่ยวชาญในการหลอมยาสร้างค่ายกลรวมทั้งการฝึกอสูร ผู้อาวุโสทั้งหมดล้วนได้รับความเคารพอย่างสูงในสถาบันวิถีสวรรค์สาเหตุก็มาจากทักษะที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของพวกเขา ซูผิงรู้สึกทึ่งกับพลังของสถาบันวิถีสวรรค์เขากล่าวกับฉานกงว่าผู้อาวุโสฉานผมมีเรื่องบางอย่างจะขอร้องไม่ทราบว่าผู้อาวุโสจะยินดีให้ความช่วยเหลือหรือไม่ บอกมาก่อนแล้วข้าจะพิจารณาอีกครั้งว่าสามารถช่วยเหลือเจ้าได้หรือเปล่าฉานกงหัวเราะ ผมบังเอิญไปพบเศษเสี้ยวของดินแดนเทพอาเคียนที่นั่นมีผู้คนอาศัยอยู่และพวกเขาถูกทิ้งไว้ในความว่างเปล่าบนผืนดินที่แตกสลายนั้นทุกคนกระตือรือร้นที่จะกลับบ้านไม่ทราบว่าผู้อาวุโสสามารถพาพวกเขากลับสู่ดินแดนเทพอาเคียนได้ไหมครับซูผิงกล่าว แผ่นดินที่แตกสลายของเราฉานกงรู้สึกประหลาดใจอย่างชัดเจนโลกของดินแดนเทพอาเคียนไม่สามารถทำลายได้นะเช่นนั้นจะมีเศษชิ้นส่วนล่องลอยอยู่ข้างนอกได้อย่างไรเจ้าพบมันตั้งแต่เมื่อไหร่จักรวาลขนาดเล็กของเจ้ามีความกว้างใหญ่เพียงพออยู่แล้วทำไมเจ้าไม่ดึงพวกเขาเข้ามาในจักรวาลของตัวเองก่อนจะพาพวกเขากลับมาที่นี่ล่ะ จักรวาลของผมไม่มีความสามารถในการรองรับดินแดนแห่งนั้นได้ครับซูผิงอธิบายดินแดนแห่งนั้นพังทลายลงเมื่อดินแดนเทพอาเคียนถูกทำลายในที่สุดดินแดนเทพอาเคียนก็ถูกประกอบขึ้นใหม่แต่ชิ้นส่วนเหล่านั้นถูกละทิ้งไปแล้วมันยังคงล่องลอยอยู่ในจักรวาลที่ไกลแสนไกล เดี๋ยวนะเจ้ากำลังบอกว่าดินแดนเทพอาเคียนถูกทำลายและประกอบขึ้นใหม่หรือฉานกงขัดจังหวะซูผิงและถามด้วยความประหลาดใจใครบอกเจ้าอย่างนั้นมันเป็นคำพูดที่อุกอาจเหลือเกินแม้ว่าตอนนี้เจ้าจะเป็นบุตรแห่งเต๋าแต่คำพูดนี้ของเจ้ามันไม่ควรกล่าวออกมาจากปาก ซูผิงรู้สึกงุนงงเมื่อได้เห็นการแสดงออกอันเคร่งขรึมของผู้อาวุโสแม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นความลับแต่ฉานกงเป็นถึงจักรพรรดิเทพเขาก็ควรจะทราบเรื่องเหล่านี้อยู่แล้ว ในขณะเดียวกันตอนนี้ซูผิงก็เป็นบุตรแห่งเต๋าซึ่งมีสถานะสูงส่งเทียบเท่าจักรพรรดิเทพหากฉานกงรู้เรื่องนี้มันไม่มีความจำเป็นอะไรที่เขาต้องปิดบังซูผิง ผู้อาวุโสฉานคำถามนี้อาจจะเสียมารยาทอยู่บ้างแต่ผมอยากรู้จริงๆว่าผู้อาวุโสฝึกฝนมากี่ปีแล้วซูผิงถามอย่างรอบคอบ ฉานกงอึ้งไปครู่หนึ่งหลังจากคำนวณอยู่ชั่วครู่ในที่สุดเขาก็กล่าวว่าข้าคิดว่ามันมากกว่าสามแสนปีแล้วข้าควรจะเคยได้ยินเรื่องนี้ถ้ามันเกิดขึ้นในอดีต ซูผิงกระพริบตาสามแสนปีช่างยาวนานจริงๆข้อเท็จจริงนี้ทำให้เขางงงวยแปลกที่ผู้อาวุโสฉานกงไม่รู้ความลับนี้มีเหตุผลอื่นที่ทำให้เรื่องนี้ถูกปกปิดได้หรือไม่ แต่ทว่าการพังทลายและการประกอบขึ้นใหม่ของดินแดนเทพอาเคียนเป็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่แล้วมันจะถูกปิดบังเป็นความลับต่อผู้คนนับพันล้านได้อย่างไร แล้วทำไมต้องเก็บเป็นความลับด้วย ซูผิงไม่เข้าใจแต่เขาไม่คิดว่าผู้อาวุโสฉานกำลังโกหกเห็นได้ชัดว่าฝ่ายตรงข้ามไม่รู้เรื่องนี้อย่างแท้จริง ฉานกงพยายามใช้ความคิดอย่างหนักเพราะเขารู้ว่าซูผิงไม่ได้กำลังล้อเล่นเขากล่าวกับซูผิงว่าถ้าสิ่งที่เจ้ากล่าวมาเป็นความจริงข้าสามารถช่วยเจ้าค้นหาคำตอบได้เจ้ารู้ตำแหน่งที่แน่นอนของชิ้นส่วนที่ดินแดนนั้นหรือไม่ ไม่ครับซูผิงส่ายศีรษะ ถ้าไม่มีพิกัดเราจะต้องค้นหาอย่างไร้จุดหมายเว้นแต่เราจะขอให้เทพโบราณคำนวณตำแหน่งของพวกเขาด้วยเต่าผู้ยิ่งใหญ่ ฉานกงเหลือบมองที่ซูผิงเขาไม่ต้องการปฏิเสธคำขอของซูผิงแต่ทว่าเขาก็ไม่สามารถขอให้เทพโบราณช่วยเหลือในสิ่งที่ไร้จุดหมายได้ ฉานกงส่ายศีรษะอีกครั้งและกล่าวว่าเทพโบราณใช้เวลาทั้งหมดในการเดินทางในแม่น้ำแห่งเต๋ามีเพียงความคิดบางส่วนของพวกเขาเท่านั้นที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังพวกเขาแทบจะไม่เคยตื่นขึ้นเลยเว้นแต่จะมีเหตุฉุกเฉินเทพโบราณทั้งหมดดำรงอยู่เหนือชีวิตและสังสารวัฏพวกเขากำลังไล่ตามความเป็นนิรันดร์ที่แท้จริง ซูผิงไม่สามารถทำอะไรได้เขาไม่คิดมาก่อนว่าแม้กระทั่งได้รับตำแหน่งบุตรแห่งเต๋าแล้วเขาก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหานี้ บางทีเขาอาจจะทำได้เพียงขอให้ซิฟและคนอื่นๆพาสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในหลุมสะพึ่งเทพย้ายเข้าสู่จักรวาลของพวกเขาก่อนจะเดินทางเข้าสู่ดินแดนเทพอาเคียนอีกต่อหนึ่งหรอ และนั่นย่อมหมายความว่าพวกเขาได้ละทิ้งหลุมศพกึ่งเทพไปโดยสมบูรณ์แต่ทว่ามันเป็นทางเดียวสำหรับพวกเขาที่จะกลับบ้านได้ ซูผิงถอนหายใจและหยุดคิดบางทีเขาอาจจะสามารถช่วยทุกคนให้กลับมาพร้อมแผ่นดินได้เมื่อเขากลายเป็นเทพโบราณ โชคดีที่มันคงใช้เวลาไม่นานเกินไป ตอนนี้สิ่งที่เขาต้องทำคือการฝึกฝนและถอดรหัสอักขระเต๋าทั้งหนึ่งร้อยแปดที่อยู่ภายในร่างกายให้ได้ทั้งหมดะ เมื่อนั้นเขาก็จะสามารถควบคุมพลังแห่งสายเลือดปฐมแห่งความโกลาหลได้อย่างสมบูรณ์แบบ ซูผิงขอให้ผู้อาวุโสฉานพาเขาเข้าสู่จักรวาลเพื่อทำการฝึกฝนอีกครั้ง ฉานกงไม่ได้ปฏิเสธคำขอของซูผิง เมื่อเห็นว่าเด็กหนุ่มชาวมนุษย์คนนี้ยังคงเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นในการฝึกฝนแม้ว่าจะได้รับตำแหน่งบุตรแห่งเต๋าแล้วก็ตามเขายิ้มและกล่าวว่า เจ้าสามารถฝึกฝนได้ในตอนนี้พิธีแต่งตั้งบุตรแห่งเต๋าคนใหม่จะจัดขึ้นในอีกสิบวันข้างหน้าทุกคนในสถาบันจะเฝ้าดูเจ้าสวมมงกุฎและทุกคนในโลกจะรู้จักชื่อของเจ้าคำสั่งล่าของตระกูลสายฝนจะต้องถูกยกเลิกเราจะส่งคนไปคุยกับพวกเขาเอง ซูผิงถามว่าถ้าพวกเขาปฏิเสธล่ะ เราจะยื่นข้อเสนอที่ตระกูลสายฝนไม่อาจปฏิเสธได้ข้าแน่ใจว่าพวกเขาจะเปลี่ยนใจฉานกงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ซูผิงรู้สึกค่อนข้างประทับใจและเชื่อมั่นในคำพูดของผู้อาวุโสคนนี้เขาสัมผัสได้ถึงเสน่ห์แห่งพลังอีกครั้งเขายังรู้สึกโล่งใจปัญหาที่เกิดกับมนุษยชาติในที่สุดก็ได้รับการแก้ไขแล้ว ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยได้ให้ความช่วยเหลือเผ่าพันธุ์มนุษย์ในดินแดนเทพอาเคียนแม้แต่ครั้งเดียว ดังนั้นซูผิงจึงไม่ต้องการเพิ่มปัญหาให้พวกเขาอีก เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ซูผิงฝึกฝนอย่างตั้งใจในจักรวาลของฉานกง ข่าวที่ซูผิงเอาชนะเฉินซีและกลายเป็นบุตรแห่งเต๋าคนใหม่ของสถาบันวิถีสวรรค์แพร่กระจายออกไปราวกับไฟลามทุ่ง ในสถาบันวิถีสวรรค์มีศิษย์มากมายและพวกเขาก็เป็นทายาทของเผ่าพันธุ์ต่างๆที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วดินแดนเทพอาเคียน ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะปกปิดข่าวเกี่ยวกับตัวตนของบุตรแห่งเต๋าคนใหม่ ตำแหน่งบุตรแห่งเต๋าเป็นเหมือนดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้าพวกเขาเป็นอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้และยังยืนอยู่ในจุดสูงสุดของลำดับอัจฉริยะแห่งความโกลาหลอีกด้วย กองกำลังจำนวนมากได้ส่งของขวัญมาร่วมแสดงความยินดีกับซูผิง แม้ว่าสถาบันวิถีสวรรค์จะเป็นองค์กรแต่ก็ไม่ได้บังคับให้ศิษย์อยู่รับใช้สถาบันไปชั่วชีวิตที่นี่เป็นเพียงสถานศึกษาเท่านั้นเมื่อศิษย์ทุกคนสำเร็จการศึกษาแล้วพวกเขาสามารถเข้าร่วมองค์กรใดก็ได้แม้แต่เหล่าอาจารย์หลายคนก็ยังเป็นสมาชิกของกองกำลังต่างๆแต่ทว่าพวกเขาจะต้องดูแลปัญหาที่เกิดขึ้นกับกองกำลังของตัวเองเท่านั้นและไม่อาจร้องขอให้สถาบันช่วยเหลือพวกเขาได้ ด้วยผู้อาวุโสระดับจักรพรรดิเทพคอยดูแลศิษย์ทุกคนจะไม่กล้าละเมิดอิทธิพลของสถาบันมิฉะนั้นพวกเขาจะถูกไล่ออกทันที ในตระกูลสายฝนบนยอดเขาสูงสุด จักรพรรดิสายฝนสวมเสื้อคลุมหรูหราหนังบนยอดเขาอย่างสง่างามเสื้อคลุมของเขามีลวดลายของดวงดาวนับไม่ถ้วนมีพู่สีทองสองเส้นห้อยลงมาจากหน้าอกของเขาราวกับแม่น้ำแห่งดวงดาวบริเวณที่เขานั่งอยู่คือจุดศูนย์กลางของดินแดนบรรพบุรุษตระกูลสายฝนนั่นเอง ตอนนี้ใบหน้าของเขาเคร่งขรึมและมีความโกรธเกรี้ยวแฝงอยู่เล็กน้อย ข้าล้มเหลวในการประหารชีวิตเด็กเหลือขอคนนั้นมันเป็นความผิดของข้าเองจักรพรรดิเวียนหนึ่งในเจ็ดจักรพรรดิแห่งตระกูลสายฝนยืนอยู่ข้างหน้าผาด้วยใบหน้าดำมืดเขารู้ข่าวที่ซูผิงกลายเป็นบุตรแห่งเต๋าของสถาบันวิถีสวรรค์และตอนนี้เขาทำได้เพียงยอมรับว่ามันคงไม่มีโอกาสที่เขาจะทำร้ายเด็กน้อยชาวมนุษย์คนนั้นได้อีกแล้ว ซูผิงอยู่ภายใต้การคุ้มครองของสถาบันวิถีสวรรค์อย่างสมบูรณ์หากตระกูลสายฝนต้องการจะฆ่าเขาให้ได้ตระกูลสายฝนก็จำเป็นต้องเตรียมพร้อมกับความสูญเสียครั้งใหญ่เช่นกัน แม้ว่าอัจฉริยะที่ตายไปแล้วจะไม่ใช่อัจฉริยะอีกต่อไปแต่สถาบันวิถีสวรรค์ก็จะแสวงหาความยุติธรรมให้กับศิษย์ของพวกเขาอย่างแน่นอน สำหรับราคาของการฆ่าบุตรแห่งเต๋าสถาบันวิถีสวรรค์จะตอบโต้โดยการสังหารจักรพรรดิของตระกูลสายฝนอย่างไม่ต้องสงสัยการแลกเปลี่ยนดังกล่าวเป็นเหตุผลว่าทำไมบุตรแห่งเต๋าของสถาบันเอาสวรรค์จึงมีสถานะสูงส่งและไม่มีผู้ใดกล้าท้าทายพวกเขา เมื่อพิจารณาถึงศักยภาพของซูผิงหากเขายังคงเติบโตโดยไม่หยุดชะงักเขาจะกลายเป็นจักรพรรดิเทพในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าอย่างแน่นอนเมื่อถึงตอนนั้นสถานการณ์ของตระกูลสายฝนจะยุ่งยากมากแค่ไหนเป็นที่คาดคำนวณได้ มันไม่ใช่ความผิดของเจ้ามีบางอย่างผิดปกติกับมนุษย์นั่นสีหน้าของจักรพรรดิสายฝนมืดมนอย่างถึงที่สุดเขาไว้วางใจจักรพรรดิเวียถ้าจักรพรรดิเวียบอกว่าเขาฆ่าซูผิงแล้วนั่นก็จะเป็นความจริงอย่างไม่ต้องสงสัย นอกจากนี้เด็กเหลือขอยังไม่ใช่เทพอมตะด้วยซ้ำแต่เขากลับมีความสามารถเคลื่อนย้ายข้ามทวีปได้ในพริบตาแม้แต่เทพอมตะก็ไม่มีความสามารถที่จะทำแบบนั้นได้ เด็กเหลือขอคนนั้นมีความลับที่ยิ่งใหญ่มากมายเราต้องหาทางฆ่าเขาให้ได้ข้าจะขอให้ผู้อาวุโสเทียนแห่งหาปุบากาสีเขาเป็นการส่วนตัวอีกไม่นานเขาจะต้องผ่านบททดสอบสวรรค์เพื่อที่จะเป็นเทพอมตะนั่นเป็นโอกาสสุดท้ายที่เราจะฆ่าเขาได้จักรพรรดิสายฝนกล่าว ท่านต้องการจ้างคนจากหุบเขาปีศาจ ใบหน้าของจักรพรรดิเวียนไปเล็กน้อยหุบเขาปีศาจเกือบจะเป็นดินแดนต้องห้ามในดินแดนเทพอาเคียน ในหุบเขาปีศาจมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ไม่มากนัก แต่พวกเขาทั้งหมดล้วนเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครเทียบได้ มันเป็นสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานกล่าวกันว่ามรดกของพวกเขาดำรงมาตั้งแต่ยุคแห่งความโกลาหลด้วยซ้ำนั่นคือดินแดนแห่งความชั่วร้ายอย่างแน่นอนเพียงแต่คนเหล่านั้นเชี่ยวชาญในการใช้คำสาป ดังนั้นผู้คนจำนวนมากจึงไม่คิดจะยุ่งเกี่ยวกับพวกเขา คำสาปของพวกเขาปรากฏขึ้นอย่างไร้ร่องรอยผู้ที่ต้องคำสาปจะไม่มีวันตรวจพบความผิดปกตินี้จนกระทั่งพลังแห่งคำสาปได้แสดงผลออกมา แล้วราคาที่เราต้องจ่ายจักรพรรดิชเวียดถามด้วยเสียงต่ำมันจะคุ้มค่าตระกูลสายฝนกล่าวอย่างจริงจังเด็กน้อยคนนั้นจะกลายเป็นเทพอมตะไม่ช้าก็เร็วเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ไม่ว่าการกำจัดเขาจะต้องจ่ายด้วยราคาเท่าไหร่เราก็ต้องจ่ายหากมนุษยชาติปรารถนาที่จะเป็นเผ่าพันธุ์ระดับสูงผ่านเด็กน้อยคนนี้พวกมนุษย์ก็จะทุ่มเททรัพยากรทั้งหมดให้เขาเช่นกันด้วยพรสวรรค์ที่น่ากลัวของเขาเราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องกำจัดเขาให้เร็วที่สุดจักรพรรดิเวียมึนงงเขาอดไม่ได้ที่จะมองดูลูกพี่ลูกน้องของเขาด้วยความตกใจแม้แต่จักรพรรดิสายฝนก็ยังรู้สึกกลัวเด็กน้อยคนนี้หรือ บางทีเจ้าเด็กเหลือขอนั่นอาจจะกลายเป็นเทพโบราณได้จริงๆก็ได้ใช่ไหม เขาอดไม่ได้ที่จะนึกถึงการต่อสู้กับซูผิงและใบหน้าของเขาก็เคร่งขรึมทันที เขารู้ว่ามันยากมากที่จะก้าวขึ้นสู่สถานะเทพโบราณแต่เขาต้องยอมรับว่าหากเทพโบราณคนต่อไปปรากฏตัวขึ้นมันก็มีโอกาสไม่น้อยที่จะเป็นเด็กชาวมนุษย์คนนี้ ต่อให้โอกาสนั้นจะเลือนรางแค่ไหนเขาก็ไม่อาจปล่อยให้อันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับตระกูลสายฝนดำรงอยู่ได้ ในเผ่าพันธุ์มนุษย์วังสินจริง ฮ่าฮ่าฮ่า จักรพรรดิซินและจักรพรรดิของเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมดอยู่ที่นั่นพวกเขารู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากเมื่อได้รับข่าว ซูผิงที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยได้ปรากฏตัวที่สถาบันวิถีสวรรค์มิหนำซ้ำเขายังกลายเป็นบุตรแห่งเต๋าคนใหม่นี่เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขารู้สึกประหลาดใจอย่างแท้จริง บุตรแห่งเต๋าบุตรแห่งเต๋าของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ข้าได้ยินมาว่าเขาเอาชนะเฉินซีองค์ชายผู้แข็งแกร่งจากหนึ่งในเจ็ดตระกูลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดด้วย วันที่มนุษย์จะผงาดขึ้นมาถึงแล้วหรือในที่สุดเราก็ได้เห็นแสงสว่างแห่งรุ่งอรุณสักครั้งหลังจากจมอยู่ในความมืดมาหลายแสนปี บางคนตื่นเต้นในขณะที่คนอื่นๆกำหมัดด้วยดวงตาที่เปียกชื้น ตัวตนของบุตรแห่งเต๋าเป็นเครื่องป้องกันที่ดีที่สุดสำหรับซูผิง เมื่อได้รับการคุ้มครองจากสถาบันซูผิงจะกลายเป็นจักรพรรดิเทพอย่างแน่นอนต่อให้โชคชะตาของเขาเลวร้ายอย่างถึงที่สุดก็ตาม การที่บุตรแห่งเต๋าจะเสียชีวิตก่อนวัยอันควรเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากมากยกเว้นพวกเขาจะเสี่ยงชีวิตเดินทางเข้าสู่พื้นที่ต้องห้ามด้วยตนเอง บุตรแห่งเต๋าคนอื่นๆจะยกเลิกสถานะของตัวเองหลังจากกลายเป็นจักรพรรดิเทพ ผู้อาวุโสบางคนในสถาบันวิถีสวรรค์เคยเป็นบุตรแห่งเต๋าในวัยหนุ่มหลังจากที่ประสบผลสำเร็จในชีวิตพวกเขาเลือกที่จะอยู่ในสถาบันต่อเพื่อตอบแทนสิ่งที่พวกเขาเคยได้รับมา ทรัพยากรที่เราลงทุนในตัวเขาไม่ได้ไร้ประโยชน์แม้ว่าการเป็นศัตรูกับตระกูลสายฝนจะทำให้พวกเราได้รับความกดดันอย่างหนักแต่ในที่สุดมันก็คุ้มค่าหนึ่งในจักรพรรดิเทพกล่าว ความเป็นจริงนั้นโหดร้ายหากมนุษย์คนอื่นรุกรานตระกูลสายฝนพวกเขาคงไม่มีความกล้าที่จะต่อต้าน ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่มีกระดูกสันหลังแต่เพราะพวกเขาจำเป็นต้องยอมรับความจริงอันโหดร้ายว่าพวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้ ผู้คนจากเผ่าพันธุ์ระดับสูงมักจะเหยียบย่ำศีรษะของพวกเขาอยู่เสมอคนเหล่านั้นใช้การกระทำเพื่อย้ำเตือนว่าในจักรวาลนี้เผ่าพันธุ์มนุษย์ต่ำต้อยมากแค่ไหน พวกเขาได้เห็นสหายมนุษย์จำนวนมากถูกฆ่าอย่างไร้ความผิดอัจฉริยะบางคนถูกประหารชีวิตอย่างไร้ความปราณีจากความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆกับสมาชิกของเผ่าพันธุ์ระดับสูงแต่พวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ คราวนี้พวกเขาชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียและตัดสินใจที่จะเดิมพันกับซูผิงแม้ว่ามันจะเป็นความหวังลมๆแล้งๆก็ตาม ตอนนี้เขากำลังฝึกฝนในสถาบันวิถีสวรรค์เมื่อพิจารณาถึงตัวตนใหม่ของเขาเขาต้องได้รับทรัพยากรที่ไม่รู้จบเราไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับเขาอีกต่อไปจักรพรรดิซินกล่าวอย่างสบายใจและเปี่ยมไปด้วยความสุข คนอื่นๆพยักหน้าแม้ว่าซูผิงจะยังอ่อนแอและเทพระดับสูงยังคงมีความสามารถในการฆ่าเขาเช่นเดิมแต่ด้วยสถานะบุตรแห่งเต๋าที่เขาได้รับในตอนนี้คนที่คิดจะทำร้ายเขาจำเป็นต้องชั่งน้ำหนักของตัวเองให้ดี ในที่สุดจิตใจอันหนักอึ้งของจักรพรรดิเทพแห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็มีโอกาสผ่อนคลายลงเล็กน้อย ตระกูลสายฝนปะทะกับพวกเราอย่างไม่ลดละแม้กระทั่งร่วมมือกับเผ่าพันธุ์อื่นๆเพื่อกดดันเราตอนนี้เราไม่มีอะไรต้องเกรงกลัวอีกแล้วพวกเราสามารถส่งกำลังออกไปประจำชายแดนเพื่อต่อต้านตระกูลสายฝนและปกป้องดินแดนของเราได้อย่างเต็มที่เราไม่จำเป็นต้องทนการดูถูกเหยียดหยามอีกต่อไป ส่วนเด็กน้อยคนนั้นด้วยพรสวรรค์ที่อยู่ในตัวในอีกไม่กี่พันปีข้างหน้าเขาก็จะแข็งแกร่งเพียงพอที่จะดูแลตัวเองได้ จักรพรรดิซินกล่าวด้วยดวงตาเป็นประกายว่าในระหว่างนี้เราควรทำตัวให้สงบเสงี่ยมจะดีกว่าเราอดทนมาหลายแสนปีแล้วทนต่ออีกสองสามพันปีจะเป็นไรไป ในขณะนั้นก็มีคนกล่าวอย่างกระตือรือร้นว่าข้าได้ยินมาว่าขุมทรัพย์จากยุคแห่งความโกลาหลได้ปรากฏขึ้นในซากปรักหักพังของทะเลทรายเราเป็นมหาอำนาจกลุ่มเดียวที่รู้ที่ตั้งของงอมันในตอนนี้ข้ายินดีที่จะเป็นผู้นำในการสำรวจเราจำเป็นต้องค้นหาทรัพยากรมากมายเพื่อเป็นการเตรียมการหลังจากที่ซูผิงกลายเป็นจักรพรรดิเทพและออกจากสถาบันวิถีสวรรค์เมื่อถึงเวลานั้นมันจะช่วยส่งเสริมโอกาสที่เขาจะกลายเป็นเทพโบราณให้สูงยิ่งขึ้น จักรพรรดิซินพยักหน้าเห็นด้วยกับความคิดนั้นแม้ว่าวันนั้นจะยังอยู่ห่างไกลแต่พวกเขาก็เริ่มเตรียมทรัพยากรสำหรับซูผิงไว้แล้วไม่เช่นนั้นการปรากฏตัวขึ้นของจักรพรรดิเทพคนเดียวคงไม่เพียงพอที่จะแหวกเมฆแห่งความมืดที่ปกคลุมศีรษะของเผ่าพันธุ์มนุษย์หลายแสนปีออกไปได้